สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆ FC ทุกท่านนะครับ EP นี้เป็น EP คนรักพระสมเด็จนะครับ EP ที่303นะครับ303นะครับ EP ของค่ำคืนนี้นะครับ ก็จะเป็น พระสมเด็จวัดเกศไชโยนะครับนะ ก็พอดีว่าผมเนี่ยได้นำพระสมเด็จวัดเกศไชโยที่ผมสะสมบูชาไว้เนี่ยนะครับ ที่ผมคัดไว้เนี่ยนะครับ เอาไปเลี่ยมกรอบให้พี่ๆ FC นะครับนะ ผมเลยมาดึกนะวันนี้นะ ผมไปหนักผมเอาพระสมเด็จที่ผมได้มาเนี่ยนะเป็นพระสมเด็จ วัดเกศไชโย7ชั้นนะครับนะพี่ๆเพื่อนๆถามหากันเยอะนะครับ ก็ พอดีวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันพิเศษละกันเนาะ วันเสาร์ ถือโอกาสถ้าเป็นวันดีวันพิเศษนะครับ ก็เลย ไปเลี่ยมกรอบให้ FC นะเลี่ยมกรอบให้ลูกค้านะครับนะเผื่อพี่ๆ FC ได้ไปจะได้ขึ้นคอบูชากันได้เลยนะครับนะพระทุกองค์ในรับประกันนะครับ เก่าถึงยุคทุกองค์นะครับนะ คัดมาแล้วนะพี่นะคัดมาแล้วนะครับนะเดี๋ยวเรามาเริ่มรายการที่1กันเลยนะครับ ใครปิดก่อนได้ก่อนนะครับนะมีสิทธิ์เลือกก่อนนะครับใครที่ชมอยู่นะครับนะวันนี้มีมา24รายการนะครับรายการละ300บาทส่งฟรีเหมือนเดิมนะครับพี่ๆครับส่งด่วนส่งไวนะครับ ส่งตรงปกนะครับรับประกันนะครับพี่นะองค์ไหนส่งไปไม่ตรงปกส่งมาคืนได้เลยนะครับนะรับประกันตรงปกพระสูญหายชำรุดรับประกันทุกอย่างนะครับนะ ได้ไปแล้วนะครับบูชาขึ้นคอได้เลยพี่ๆครับอาราธนา ขอพรขึ้นคอได้เลยนะครับนะ ส่งอย่างดีเลยนะกันกระทงกันกระแทกนี่ขอให้อย่างดีเลยนะครับพี่ๆนะเรามาเริ่มรายการแรกกันเลยนะครับ รายการที่1นะครับนี่เป็นวัดเกศไชโยนะครับพิมพ์7ชั้นนะครับพี่ นะครับเป็น7ชั้นนิยมนะ เนื้อหาโอ้โหผมบอกได้เลยว่าสุดๆนะแก่ตังอิ้วแตกลายงานะครับพี่ๆได้ไปนี่โอ้โหผมบอกได้เลยว่า ถูกใจแน่นอนครับนะถูกใจแน่นอนดูครับ ดูด้านหลังพี่โอ้โห เช็ดนะ ดูครับพี่ๆดูครับเห็นไหม เนื้อนี่เป็นเม็ดเม็ดเป็นก้อนๆเลยนะครับนะ เนื้อเป็นเม็ดเป็นก้อนเลยนะครับนะนี่เบอร์1นะครับ นะแบ่งปันให้ FC นะครับ นี่ครับ นี่ครับเอาไปขึ้นคอได้เลยบูชากันได้เลยนะครับพี่ๆครับ เบอร์1นะครับถัดมาเบอร์2นะครับ นี่ครับซิงซิงเลยนะซิงซิงเลยนี่ได้มาปุ๊บ ไปเลี่ยมทอไปเลี่ยมกรอบมาได้มาปุ๊บก็มาแบ่งให้ FC เลยนะเนี่ยเหมือนปิกซิงซิงเลย ดูครับนี่โอ้โห เบอร์2เบอร์2ตรงนี้เบอร์2ครับดูครับ ตรงนี้เบอร์2นะครับ ใครปิดก่อนได้ก่อนนะ ครับเบอร์2นะครับ เบอร์2นะครับตรงนี้นะครับ ถัดมาเบอร์3นะครับ นี่ครับเบอร์3นะครับสวยๆเลยนะพี่ๆนะผมคัดเฉพาะที่เป็นเนื้อที่เข้าตาเลยนะ คัดเฉพาะที่เป็นเนื้อเข้าตาผมเก็บไว้ให้ FC บูชาเลยองค์นี้แบบเป็นคราบแป้งขึ้นเลยเห็นไหมครับ เป็นคราบแป้งขึ้นเลยไหมครับ นี่โอ้โหดูครับ นะครับ ดูครับ ดูครับโอ้โหดูเนื้อดิพี่เห็นไหม นี่หลังวัดเกตจะเป็นแบบนี้นะครับนะย่นย่นเนียนๆแบบนี้นะวัดเกศไชโยนะครับ ดูดีๆนะด้านหลังเนี่ยต้องเป็นเนียนๆนะครับนะ นี่ครับโอ้โหคราบแป้งสวยๆเลยครับเบอร์3ถัดมาเบอร์4ครับพี่ๆเพื่อนๆนี่เบอร์4ครับเห็นไหมครับ โอ้โหดูนะครับอกเนี่ยจะเหมือนลากฟันนะอกจะเหมือนลากฟันวัดเกศไชโยนะครับ สวยมากครับตรงนี้เบอร์4นะครับนี่เบอร์4นะครับดูครับ สวยๆเลยครับ FC ครับเบอร์4นะครับตรงนี้นะครับ นี่นะครับ ถัดมาเบอร์5นะครับเบอร์5นี่สวยๆเลยครับเบอร์5ครับตรงนี้ครับ นะ ดูครับเบอร์5นะครับพระสวยเดิมนะครับนะ ดูครับ นะนี่เบอร์5นะครับเบอร์5นะครับ นี่เบอร์5นะครับนี่เห็นไหมครับนี่แตกลายงาหลังเนียนๆแน่นๆ แบบนี้นะครับนะวัดเกศไชโยนะครับตามขอบตามมุมนี้ไม่มีบินนะครับนะ ไม่มีบินนะครับ นี่สวยๆเลยนะเบอร์5ถัดมาเบอร์6นะครับ นี่เบอร์6นะครับ นะครับสวยๆเนื้องามๆเนื้อสวยๆเลยครับ นะครับเบอร์6นะครับเนื้อสวยๆเลยครับวัดเกศไชโย7ชั้นนิยมนะ เป็นพิมพ์นิยมเลยนะพี่นะนี่ดูครับ หลังเนียนๆหลังแน่นๆย่นๆแบบนี้ครับ นี่ โอ้โห สุดๆเลยนะครับนะเห็นไหม นี่เห็นไหมครับเบอร์6นะครับ ถัดมาเบอร์7นะครับนี่ดูครับแต่ละองค์เนี่ยเนื้อจะต่างกันเล็กน้อยนะครับนะเนื้อต่างกันเล็กน้อยนะครับ ถ้าเนื้อเหมือนกันแบบว่า ตำหนิเป๊ะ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 ทุกจุดเลยเนี่ยโอ้โหพี่อย่าเช่านะอันตรายนะบอกเลย นะพระทุกองค์ไม่เหมือนกันแน่นอนนะครับ สำหรับพระสมเด็จเนี่ยต้องไม่เหมือนกันนะเพราะว่าเป็นพระเนื้อผงนะครับ การยุบการย่นเนี่ยต้องไม่เหมือนกันนะครับนะ นี่ครับ เห็นไหมหูค่าแป้งเดิมๆเลยนะพี่นะเบอร์นี้เบอร์ที่7นะครับ FC ครับ นี่หลังแน่นๆนะมวลสารอย่างนี้เลยนี่ นะ นี่ครับโอ้โหดูครับ เบอร์ที่7นะครับโอ้โหนะฮะ เบอร์7นะครับนะถัดมาเบอร์8ครับเบอร์8นี่ดูครับ โอ้ยเบอร์8นี่ ฉ่ำๆตั้งอิ้วนะก้อนเม็ดก้อนมวลสารนี่เห็นไหมครับ มีผงโรยนะเหมือนเขาเอาโรยผงก่อนลงบล็อกแล้วก็ปั๊มออกมาเนี่ยนะครับนะ โอ้โห สวยมากครับองค์นี้นะเห็นไหม คัดมาเพื่อ FC เลยนะพี่นะคัดมาเพื่อ FC เลย นะคัดมาแล้วไปเลี่ยมกรอบกลับดึกด้วยนะวันนี้นะโอ้โหกลับมาถึงบ้านนี่ เกือบ6 โมงอ่ะพี่มืดเลยนะบ้านผมเนี่ย6 โมงก็มืดแล้วนะ โอ้โหดูครับเนี่ย เบอร์นี้เบอร์8นะครับ ถัดมาเบอร์9นะเบอร์9นี่พี่เบอร์9นี่เบอร์9นะ นี่ครับ สวยๆเลยครับนะสวยๆคัดมาแล้วนะ ดูครับโอ้โหดูครับ สวยๆเลย นี่หลังแน่นๆเนียนๆนะครับแบบนี้ครับนะ นะครับลายงาขึ้นเลยนะครับนะความเก่าความแกร่งนะครับนะ อายุเนื้อของพระนะครับ ดูครับเบอร์9นะถัดมาเบอร์10นะครับเบอร์10นี่โอ้โห โอ้โห เบอร์10พี่ดูครับ แจมแจมเลยครับดูครับนี่ดูครับแจมแจมเลยนะ นี่ครับเก่าๆตังอิ้วขึ้นแบบนี้เลยนะครับ เบอร์ที่10นะครับ นี่หลังแน่นๆนะมวลสารเพียบเลยครับนะเห็นไหมเป็นเม็ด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 เลยนะครับนะ โอ้โหดูครับเบอร์10นะพี่นะเบอร์10นะ นี่ครับเบอร์10นะครับนะนี่ครับถัดมาครับเบอร์11นะครับ นี่โหดูครับองค์นี้มีแร่รัตนชาติด้วยนะ ครับมีแร่รัตนชาติด้วยครับองค์นี้สวยสมบูรณ์เลย นะครับสวยสมบูรณ์เลยนะครับ เบอร์ที่11นะครับโอ้ย ดูครับสวยๆดู ถูกใจแน่นอนครับได้ไป นะครับนี่ครับโอ้โหดูครับ หลังแน่นๆย่นๆเนียนๆนะวัดเกศไชโยในหลังจะเนียนๆนะไม่เหมือนวัดระฆังวัด บางขุนพรหมนะนี่ โอ้โหสวยจัดเลยฮะสวยจัดเลยนะครับเบอร์11นะครับ ถัดมาเบอร์12นะครับโอ้โห องค์นี้ครับ ลายงาขึ้นเลยครับนะลายงาขึ้นเลยครับ นี่เห็นไหมครับโอ้โหว่าคมชัดลึกนะครับนะแต่ว่ามันส่องผมตะแคงไปหน่อยนะถ้าส่องคว่ำๆนี่คือขึ้นปึ๊กเลยครับขึ้นเป็นแท่งเลยครับนะ เห็นไหมขึ้นเป็นแท่งเลยเห็นไหมครับ นี่ เกศไชโย7ชั้นนิยมนะโอ้โห องค์นี้คาบตังอิ้วขึ้นเลยครับเนี่ย ดูครับดูเม็ดมวลสารครับเม็ดผงนะครับเห็นไหม นี่ครับเม็ดผงมวลสารครับโอ้โหเยอะเลยองค์นี้ เบอร์11นะพี่ๆนะเม็ดหมูผงมวลสารเยอะเลยนะองค์นี้นะ นี่ครับ นี่นะครับ ถัดมาครับเบอร์13นะครับ นี่ องค์นี้นะครับ เห็นไหมครับองค์นี้นี่คราบแป้งขึ้นเลยไหมครับ นี่ นะครับคราบแป้งขึ้นเลยครับคือว่าผมคัดแบบสวยพิเศษให้กับ FC เลยนะ คัดให้แบบอย่างดีเลยครับนะ โอ้โห สวยจัดเลยครับ นี่คัดให้อย่างดีเลยนะความสวยนี่ระดับ5ดาวเลยพี่ๆนะสวยทุกองค์เลยพี่ๆนะบางคนเนี่ยให้ผมเลือกให้เลยนะเชื่อใจนะบางคนให้ผมเลือกให้เลยนะครับ นะ ถัดมาครับเบอร์14นะครับองค์นี้ครับนี่โอ้โหดูครับนี่ครับ เบอร์14นะครับดูครับโอ้โหสวยมากนะครับ นะสวยจัดเลยครับพี่โอ้โหดูครับ นี่นะครับผงมวลสารนี่ครับเนี่ย คราบว่านคราบตังอิ้วนี่ครับขึ้นเลยนะครับนะเห็นไหม อุ้ยดูครับเนื้อนี่คราบตังอิ้วขึ้นนี่เหลืองเป็นน้ำผึ้งเลยนะครับเห็นไหม นี่ครับคราบน้ำมันตังอิ้วนะครับพี่ๆครับ นะครับเบอร์14นะครับถัดมาเบอร์15นะครับ นี่เบอร์15นะครับพี่โอ้โห ดูครับนี่ ผงมวลสารครับนี่เป็นเม็ดเป็นเม็ดเลยครับนี่ผงมวลสารครับ เห็นไหมครับโอ้โหนี่แก่ตังอิ้วนะครับเนี่ยดูครับ โอ้โหเห็นไหมเหมือนนักกล้ามเลยครับเห็นไหมนี่ อกเนี่ยเหมือนลากฟันเนี่ยวงแขนเนี่ยจะเหมือนนักกล้ามนะดูเห็นไหม นะฐานชั้นที่ชั้นแรกเนี่ยจะเหมือน เรือนะจะเหมือนเรือนะครับนะ ฐานชั้นแรกเนี่ยนะครับดูให้ดีนะจะต้องเหมือนเรือนะครับเนี่ยเหมือนเรือแจวเรือนะครับ เห็นไหมนี่ฐานชั้นแรกนะ โอ้โหดูครับ หลังแน่นแน่นเนียนๆนะครับปึ๊กปึ๊กเลยนะครับนะ ถัดมาเบอร์16นะครับนี่โอ้โหนี้นะครับ โอ้โหดูครับ คราบแป้งเดิมๆนะครับนะ ดูฐานชั้นแรกครับดูฐานชั้นแรกครับเห็นไหม นี่ แน่นๆเนียนๆเลยนะเนื้อวัดเกตนี่ สวยๆเลยนะครับ นี่ครับ แน่นๆเลยนะเบอร์16นะครับองค์นี้เบอร์16แล้วนะครับ นี่ดูครับถัดมาเบอร์17นะครับ นี่ โอ้โหดูครับองค์นี้ สุดๆนี่ครับเบอร์17นะครับองค์นี้ครับ เบอร์17นะครับนี่โอ้โห เบอร์17ครับดูครับผงโอ้โหดูครับ นี่ผงมวลสารครับเป็นก้อนเลยครับ เต็มเลยครับผงมวลสาร นี่ครับ นี่โอ้โห นะครับขึ้นไขเลย ผงมวลสารนะครับ ถัดมาครับเบอร์18นะครับเบอร์18นะครับนี่ผงมวลสารนี่ครับ โอ้โห ดูครับ สุดยอดเลยครับ นี่ครับ โอ้ดูครับพี่ๆครับ นี่ผงมวลสารหลายก้อนเลยครับด้านหลังนี่ครับเม็ดเป็นเม็ดเลยนะ เบอร์ที่18นะครับองค์นี้ครับ สวยๆนะครับสวยๆเลยครับเบอร์18นะครับถัดมาเบอร์19ครับ นี่ผงมวลสารครับ เบอร์19นะครับตรงนี้นะเบอร์19นะครับ โอ้ยสวยเลยครับ นี่ครับเบอร์19นะครับ นี่ครับ นี่นะครับเบอร์19นะครับ นี่ ถัดมาเบอร์20ครับนี่ครับโอ้โห ครับแป้งเดิมๆนะแตกลายงาสวยๆเลยครับ นะแตกลายงาบางๆนะครับนะโอ้โห นี่โอ้โหด้านหลังนี่ตังอิ้วขึ้นเป็นคราบเลยนะพี่ๆนะ ด้านหลังนี่ตังอิ้วขึ้นเป็นคราบเลยนะครับ นี่ผงก้านธูปเต็มเลยนะด้านหลังองค์นี้ นี่ครับโอ้โหดูครับ นะผมบอกเลยถ้าไปเจอเพจอื่นนี่เขาขายองค์กันเป็นหมื่นนะพี่นะ ไปเจอเพจอื่นเนี่ย นะเนื้อสวยๆแบบนี้เขาคัดขายเซียนขายเป็นหมื่นนะครับพี่ นะถัดมาเบอร์21นะครับอันนี้เราแบบว่า ซื้อขายกันมานานนะ ครับถ้าเป็นคนอื่นนี่เขาขายแพงนะพี่แบบนี้นะเนื้อแบบนี้นะ ครับ นี่ครับถัดมาเบอร์21ครับดูครับผงมวลสารแบบนี้นะครับ นี่นะแก่ตังอิ้วด้วยครับตรงนี้ครับโอ้โหดูครับ สวยๆเลยนะดูครับนี่ผงเต็มเลยครับ นี่ครับหลังแน่นๆนะแตกลายงานะครับ เบอร์21นะครับถัดมาเบอร์22นะครับนี่โอ้โห แตกลายงาเลยครับ นะครับเพราะเนื้อเขาแก่งเขาเข้าตังอิ้วไว้เยอะนะครับนะพระที่จะแตกลายงาได้นะครับคือ1เลยนะครับ เขามีมวลสารของน้ำมันตังอิ้วเนี่ยเยอะนะครับพอใส่เข้าไปเยอะเนี่ยนะครับ เวลาพระผ่านการเวลาพอเวลาพระแห้งเนี่ยนะครับ น้ำมันเนี่ยถูกระเหยออกนะครับ พระเนี่ยจะเกิดเป็นลายงาแบบนี้คือเขาเรียกเป็นสูตรของวัดระฆังนะ สูตรเลยนะครับนี่สูตรวัดระฆังเลยนะครับ นะครับนี่เห็นไหม นะครับ หลังเนี่ยจะแน่น นะวัดเกศไชโยเนี่ยนะครับหลังจะแน่นๆนะครับนะเพราะว่าเขาใช้นิ้วกดนะพอใช้นิ้วกดเนี่ยนะครับด้านหน้าเนี่ยเขาไม่ได้ใช้นิ้วกดนะครับเพราะว่าด้านหน้าเนี่ยเขาคว่ำลงนี้นะครับนะ เนี่ยครับด้านหน้าเนี่ยนะครับ จะแก่ทางอิ้วขึ้นสวยแบบนี้คือเป็นสูตรเลยนะครับแล้วนี้มีเม็ดมวลสารหลายก้อนนะครับนะ เบอร์22นะครับนะด้านหลังนี้ก็มีหลายก้อนนะครับเยอะเลยนะ คัดมาให้พี่ๆ FC เพื่อนๆได้ เอาไว้บูชานะครับในยุคนี้นะครับข้าวยากหมากแพงนะครับนะ ก็เอา บารมีขององค์พระสมเด็จ นะครับมาให้พี่ๆเพื่อนๆได้บูชากันนะครับนะ เลี่ยมกรอบให้อย่างดีเลยนะครับองค์นี้ก็มีมวลสารเยอะนะครับมวลสารเยอะทุกองค์นะครับ เบอร์23ครับองค์นี้เบอร์23นะครับ นี่ครับ นี่เบอร์23ครับดูครับตังอิ้วขึ้นนะครับ เก่าๆเลยนะครับนะนี่ครับนี่เบอร์23นะครับ สวยทุกองค์ครับพี่นะรับประกันนะคัดมาแล้วนะครับ นี่ครับองค์นี้นะครับเบอร์24นะครับเขาเรียกว่าสมเด็จวัดเกศไชโย นะครับเกศไชโยพิมพ์นะ7ชั้นนิยม นะครับแต่เขาเรียกว่าพิมพ์แข้งหมอนนะครับ อันนี้เบอร์23นะครับอันนี้เบอร์24เดี๋ยวผมรีวิวเบอร์24เนี่ยเขาเรียกว่า7ชั้นนิยม นะพิมพ์แข้งหมอนนะครับเนี่ย7ชั้นนิยมแข้งหมอนเห็นไหม เข่าเนี่ยจะเป็นแบบว่าโค้งๆหมอนเหมือนหมอนนะครับนี่ นะครับเห็นไหมอันนี้7ชั้นนิยมเหมือนกันนะแยกอีกทีหนึ่งเป็นพิมพ์แข้งหมอนนะครับ นี่ครับเดี๋ยวเทียบไปให้ดูนะระหว่าง23กับ24เห็นไหมครับนี่พิมพ์แข้งหมอนมีองค์เดียวหายากนะครับ หายากเห็นไหมนี่อันนี้คือนิยมสุดนะอันนี้นิยมสุดเลย นะครับแบบนี้นิยมสุดในบรรดาพระสมเด็จ นะในบรรดาพระสมเด็จวัดเกศไชโยเนี่ยพิมพ์เนี้ยนิยมสุดนะครับพิมพ์7ชั้นนิยม นะครับอันเนี้ยลองลงมานะครับเป็นพิมพ์เดียวกัน นะแต่องค์พระจะล่ำกว่านะครับบางคนเรียก7ชั้นพิมพ์ต้อแต่ส่วนมากนะ เรียก7ชั้นแข้งหมอนนะครับนะ23กับ24นะครับ ก็ฝากพี่ๆเพื่อนๆนะครับ มีมาแค่24รายการนะครับ ฝากพี่ๆเพื่อนๆนะครับฝากกดไลค์นะครับกดแชร์ กดติดตามนะครับร้านมรดกพระเครื่องนะครับ เดี๋ยวจับให้ดูนะ นี่7ชั้นนิยมนะครับโอ้โห สวยมากเลย นะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยนะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยนะครับ วันนี้ต้องขอตัวกราบลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ